สนับสนุนรายการโดย ปุ๋ยอินทรีย์ตราปุ๋ยบัวทิพย์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยทั่วไทยกับดิฉันสิริพรประสิทธิ์เสริฐค่ะ ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ค่ะ เราได้ผู้นำค่ะ ที่ต้องบอกว่าเป็นระดับแนวหน้าของ ที อาร์ เอ็ม ค่ะ และที่สำคัญค่ะ มีประสบการณ์นะคะ โดยเฉพาะจังหวัดลำพูนกับจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ต้องติดตามแฟนคลับอย่าลืมนะคะ สองท่านนี้มีชื่อเสียงอยู่ที่นั่น และที่สำคัญเขามีประสบการณ์ในการทำสวนลำไยแล้วก็มะม่วงนะคะ ท่านแรกค่ะที่จะร่วมพูดคุยกับดิฉันนะคะ คุณธีรนันท์จอมทันค่ะ ท่านที่สองค่ะ คุณวริศนันทนภัทรสำริดค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
ค่ะ
ดิฉันอ่านชื่อนามสกุลถูกนะค่ะก่อนหน้านี้ค่ะนามสกุลตัวเองเปลี่ยน
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่อะไรนะ จัดรายการเยอะก็เลยหมื่นค่ะ เริ่มจากคุณธีรนันท์ก่อน อืม อยู่ที่จังหวัดลำพูน
ค่ะ
ของดังก็คือลำไยถูกต้องไหม
ลำไยหอมแดง
หอมแดงด้วย
ค่ะกระเทียม
ค่ะกระเทียมอุ้ยไม่
แหล่งผลิตหอมเลยใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อ่า แหล่งผลิตผลิตหอมแดงใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วย
ค่ะ
ใช้ได้ด้วยเหรอ
ค่ะได้หมดค่ะ
ทั้งหอมแดงทั้งกระเทียม
ลำไยทุกตัว
ลำไยด้วยเอาหอมแดงกับกระเทียมก่อน
มะม่วง
เพราะว่าลำไยอะไรผลไม้คุยกันเยอะแล้ว
ค่ะ
ใช้ยังไงเป็นยังไง
โอ้หอมแดงนี่
อืม
เขาต้องเน้นที่สี
อืม
หัวกลมแดงไม่แตก
อืม
อ่ะบัวทิพย์ได้หมดคือ
อืม
คำตอบอยู่ที่บัวทิพย์หมด
จริงๆโรคหอมแดงนะมันเป็นโรคหมานอนดิฉันก็เพิ่งได้ยินมา
ค่ะ อ๋อได้ยินมาแล้วค่ะ
อ๋อใช่
เก่ง
แล้วยังไงบ้าง
<laughs> บัวทิพย์ปรับได้
ปรับเอาอยู่เหมือนกัน
เอาอยู่เอาอยู่ค่ะ
อืม
คือคือใส่รองพื้นก่อน
อืม
ถ้าได้ใส่รองพื้นแล้วจะเขียวทนเขียวนาน
หมายความว่าก่อนที่จะปลูกเหรอคะ
แล้ว ค่ะค่ะก่อนปลูก
ก็คืออ่า ราดปุ๋ยหรือว่า หรือว่าหรือว่าเทปุ๋ยอ๋อหว่านหว่านไป
ก็เขาจะหว่านเป็นเม็ด หว่านไปบนแปลง
อ๋อ ก็เหมือนกับว่าให้อินทรีย์พืชก่อน
ค่ะ
ให้ปุ๋ยก่อน
ปรับดินด้วย
ค่ะ
ให้รากเดิน
ค่ะ
พอพอมันอัตราการงอกก็
จะสูงขึ้น
เสมอ อ่าออกออกงอกดีแล้วสม่ำเสมอไม่ไม่มี
ค่ะ
เว้าแหว่งตรงไหนเลย
ไม่ใช่ว่าปลูกไปปลูกมาจากหัวแม่มือเหลือเท่านิ้วก้อย
<laughs> ไม่ละค่ะ
<laughs> ไม่ใช่นะ
ค่ะไม่ค่ะ
ค่ะ ก็คือ
มันก็จะ
ผลผลแดงเฉียบ
หัวหัวจะตอนตอนแรกก็ยังไม่พูดถึงหัวขอให้มันแตก
อืม อืม ลำต้นก่อน
อ่าแตกขึ้นมาสม่ำเสมอเขียวตั้งตรง
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
พอมันตั้งตรง
วางมือดีๆค่ะ มืออย่างนี้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวดิฉันพาเล่นเลยนะ ก็คือหัวชี้ตรงขึ้นมา
ช่อไอ้ที่มันแทง
ได้ค่ะได้ <laughs> ค่ะก็คือแทงหน่อไม่ได้สวยอ่าพี่เขาเก็บนิ้วเลยเห็นไหมหลังจากนั้นหลังจากนั้นก็
ขึ้นมาอ่า ค่ะค่ะ แตกหัว
อ๋อค่ะ
อ่าการแตกแตกได้ปลูกปลูกแค่หัวเดียวแต่มันแตกออกมาตั้งเจ็ดแปดหัวอย่างเงี้ยค่ะคือ
ค่ะ อ่าฮะ ปกติมันจะแตกถึงขนาดนี้หรือเปล่า
ไม่ถึง
บ้าสิ
ค่ะ
ขอคุยขออภัยค่ะก็คือแตกเจ็ดแปดหัวในหนึ่งหนึ่งหนึ่งหัวที่เราปลูกเนี่ยนะโอ้โห
หัวเดียวจากเดิม ค่ะ
แล้วมันไม่ได้บักบักเทพ <laughs> ภาษา
ก็ก็เต็ม ค่ะก็คือได้น้ำหนัก
ค่ะ
แล้วได้หัวที่
อ่าอ่า
สวย ถูกใจพ่อไอ้พ่อค้า
อ่าอาชีพอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะมาสนใจเกษตรเนี่ยนะ
ค่ะคือจริงๆที่บ้านค้าขายค้าขายมาก่อน
อ่า ค่ะ
ที่จริงไม่ได้สนใจหรอกเรื่องเรื่องปุ๋ยอะไรเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
แต่เผอิญว่าคุณพ่อไปซื้อสวนลำไยไว้ค่ะแต่ที่มันมีลำไยที่มันเรียกว่ายืนต้นตายอะค่ะ
อ๋อ เออเขาบอกว่าเป็นเยอะมากอืมอืม
ใช่ ใช่แล้วไปลองเอาปุ๋ยมีคนแนะนำเอาเอาปุ๋ยบัวทิพย์ตัวเนี้ย
อืม
ลองไปใช้ดูไปฝังกบรอบรอบลำต้นดู
อืมอืม รอบลำต้น
ใช่ประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆ
ค่ะ
ค่ะลำไยก็ฟื้นไม่ตาย
ตายหมด
<laughs> ฟื้นขึ้นมาก็เลยอุ้ยจากเราแบบไม่
<laughs> ค่ะ
ตายก็ไม่ได้ทำแล้ว
เคยรู้จักเรื่องปุ๋ยมาก่อนเลยไม่เคยรู้จักเลยแล้วก็
<laughs> ค่ะ อ่า
เลยมาสนใจว่าปุ๋ยตัวเนี้ยดีจริงๆ
ก็ดิฉันแปลกใจไงถึงบอกว่าโดนหลอกมาหรือเปล่าบุคลิกไม่ใช่เลยที่มาขายปุ๋ย
ก็ <laughs> ก็ ที่แรกก็คิดเหมือนกันยังบอกคุณแม่เลยว่าเขาหลอกหรือเปล่าเนี่ย
เออ อ๋อไปว่าแม่ด้วยนะโอ้
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าจริงๆพี่อ่ะเมื่อก่อนทำงานบริษัทไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เลย
อ่า ค่ะ อืมมันนอกระบบอ่า
ใช่ ทำบัญชีมาก่อนเป็นพนักงานบัญชีค่ะ
อ่าค่ะอ่า
แล้วไม่ได้สนใจเลยยังบอกแม่ว่าแม่เขาหลอกหรือเปล่าเนี่ยหลอกมาขายหรือเปล่า
ดีดีนะไม่ว่าแม่เพี้ยนหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่ยังหลอกหรือเปล่าก็เลยแม่
อ่า
ก็เขาให้ลองมาทดลองดูก่อนอ่าถ้ามันไม่ได้ผลยังไงก็
อ่า อ่า ขี้เหนียวเหรอขี้เหนียวใช่ไหม
ไม่ใช่เราเราคือจะบอกว่า
<laughs> แกให้ทดลองมา
ปุ๋ยอ่ะมันมีหลายชนิดมากใช่มันมีเยอะในตลาดเยอะเนาะ
เออมันมีหลายชนิดเข้าใจอ่า อืม อืม
เราก็มีคนมาแนะนำเยอะอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ยังใช่ใช่ค่ะ
อืมเราก็ไม่มั่นใจว่าไหน แท้ปลอม
แต่พอเราได้ทดลองปุ๋ยบัวทิพย์ตัวเนี้ยก็เลยแบบ
พอเขาให้มาก็เลยชอบ
ใช่ <laughs> ไม่ใช่ก็มันดีจริงคือสินค้ามันดีจริงๆไงคะ
อ่าค่ะ
มันดีจริงๆเพราะว่าสินค้ามันฟ้องตัวมันเองอยู่ละ
นานไหม
เราจะไปโกหก
มันไม่ได้อ่าอ่าอ่าลำไยประมาณเท่าไหร่โทษทีเบรกเลยหัวเบรกหัวทิ่ม
แทนไม่ได้อยู่แล้ว เออ ประมาณประมาณสี่สิบห้าวันนะคะ
ที่ไปฝังรอบต้นเนี่ยนะ
ใช่ใช่ประมาณหกกิโลฝังต้นมันจะตายแล้วก็ต้นมันแก่แล้วค่ะแล้วมันจะตายยืนต้นตายไปฝังรอบต้นขุดหลุม
อ่า อืมอืมอืม แหมมันจะแก่ตายแล้วยังไปช่วยให้มันฟื้นขึ้นมานะ
แล้วก็ฝัง แต่มันฟื้นวันนี้ยังอยู่นะคะหลัง
ค่ะ
แล้ว
จากคือจากวันนั้นอะประมาณ
ออกผลหรือเปล่า
ออกค่ะออก
ไม่ใช่ออกแต่ใบนะ
ไม่ใช่ออกค่ะออก
<laughs> กลายเป็นว่ายังไงภาพที่เห็นตกใจไหม
ตกใจเพราะว่ามันจากจะตายแล้วอะมันฟื้นกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อืม วิญญาณนักธุรกิจสิงใช่ไหม
ใช่ก็เลยว่าเฮ้ยตัวนี้มัน
อ่า
สินค้ามันดีจริงๆจากเมื่อก่อนพี่ทำงานบริษัทคือไม่เคยสนใจเลยก็ลองมาศึกษาแล้วก็เออค่อยๆเริ่มเริ่มพัฒนาไอ้คนนั้นใช้มั่งคนนี้ใช้มั่งตอนนี้ยางพารา
อ่า อืม อืม อ่า อืม
ยางพารานี่
อืม
คือพี่ใช้ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยแต่ตอนนี้คือประมาณเจ็ดเจ็ดปีแล้วเริ่มกรีดเมื่อปีที่แล้วละ
อืม
น้ำยางแบบดีมาก
มีไหม
อืม
นี่มีสิคะ
หลาย
พร้าว
ดี
ไม่หลาย
ที่พร้าวนะเนี่ย
มากบอก ที่ที่พร้าวเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่พร้าว
อ๋ออำเภอ
อำเภอพร้าว
ไปดูได้
พร้าว
ค่ะ
เลยแล้วต้นใหญ่มากใช่
จังหวัดเชียงใหม่
อืม
ค่ะ
อ๋อภาคใต้นี่คือกับภาคตะวันออกนี่คือแหล่งยางพารามา
ใช
ค่ะ
วันนี้บอ่กว่าไปอยู่ภาคเหนือ
เหนือ
ไปอยู่ภาค
ดิฉัน
แล้วไป
ภาคเหนือ
ก็มอง
แล้ว
แล้ว
หน้าสิ
ค่ะไปแล้ว
จริงๆค่ะเพราะว่า
<laughs> แต่สุดท้ายแล้ว perfect
ค่ะ ใช่แล้ว
อืม
น้ำยางขนาดคือเออมันจะมีช่วงที่ผัดใบใช่ไหมคะ
อืม อ่า
คือสวนอื่นอ่ะเขาจะกรีดไม่ไม่ได้ละแต่สวนพี่ยังกรีดอยู่เชื่อไหม
ก็กรีดไม่ได้ก็จะหยุด เดี๋ยวงอกหรือเปล่า
อืม
ไม่งกคือน้ำยางออกตลอดและเปอร์เซ็นต์ยางดีมาก
อ๋
อืม
เพราะเราใช้ตั้งแต่รองพื้นรองพื้นตั้งแต่เริ่มปลูกอะค่ะ
อ ตั้งแต่เริ่มปลูกยันบัดนี้เจ็ดปี
ใช่ เจ็ดปี
เลี้ยงมาอย่างดี
เลี้ยงอย่างดีใช้ปุ๋ยบัวทิพย์
อ่าแล้วทำมากี่ปี
ตลอด เอ่ออะไรนะคะปุ๋ยบัวทิพย์เหรอคะ
ครับอ่าใช่
แปดปีค่ะ
ไปโอ้โห
ตั้งแต่ปีสี่เก้า
ดิฉันดิฉันดิฉันแอบค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่ปีสี่เก้า
<laughs> แอบแย่ตอบถูก
โม โมบายโมบายแรกในของภาคเหนือ
โมบายแรกในภาคเหนือ
เหรอคะ
อ่าค่ะ
ค่ะ
ขยายไปได้เยอะไหม
ไม่หายค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่ขยายขยายสาขาไปได้เยอะไหมตอนนี้
อ๋อเยอะค่ะเยอะค่ะไป
ค่ะกี่จังหวัด
เอ่อเชียงรายก็มี
อืม
มาภาคกลางก็มี
อืม
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ลพบุรีก็มีคนรู้จักคือเรา
กิน กินทั่วแล้ว
มีเพื่อนที่ไหนเราก็แนะนำใช่ค่ะ
อ่า กินเที่ยวทั่วไทย
ใช่ใช่
<laughs> ได้เงินเต็มกระเป๋า
ทั้งกินทั้ง
ค่ะใช่แล้ว
ใครที่คิดหลักสูตรนี้ไม่ออกนะกินไปเที่ยวไปใช้ปุ๋ยบัวทิพย์รว่ยอ่า
ใช อาศัยได้เที่ยวด้วยทำงานด้วย
อ่า ค่ะ แล้วส่วนลำไยที่บ้านเป็นยังไงมะม่วงสิมะม่วงอืม
โอ้ทั้งมะม่วงลำไยที่บ้านโฮงเนี่ยนะแหล่งอุดมสมบูรณ์มาก
เป็น เป็นยังไงเป็นยังไง
เขาใช้ดีกันทุกอย่างเลยทุกตัวเลย
อืม อืม
ไปแนะนำใครเขาก็ติดใจหมดไม่ว่าจะปลูกอะไร
มะม่วงนี่เป็นยังไงล่ะจากผลเป็นยังไงแล้วอ่าพัฒนาเป็นยังไง
อ่ามะม่วงเนี่ยนะ
อืม
จะช่วย
ยังไงคะ
ช่วยช่วยในด้านให้ทน
อืม
แขวนอยู่กับต้นได้นาน
ค่ะ
ติดดกนะเริ่มเริ่มก็คือติดดกติดดกแล้วแขวนอยู่นานอย่างมะม่วงที่บ้านฮงเนี่ยจะมีอยู่พันหนึ่งเขาเรียกว่ามะม่วงพันพันล่า
อ่า ค่ะ เออ ค่ะ
ไว้ออกทีหลัง
พันล่าอืม
อ่าเอาเอาไว้มะม่วงอื่น
ออกหน้าแล้งเหรอคะ
อ่าไม่มันออกพร้อมพร้อมมะม่วงพันธุ์ทั่วไปแต่ว่ามันอยู่ทนอยู่กับต้นได้ทนได้นานใครอยู่ได้นานได้ราคามากเท่านั้น
อ่า อ๋อ อ๋อ เหรอ
เพราะว่าตอนต้นฤดูนี่มันจะถูก
ไม่ใช่เอาเชือกไปผูกไว้ให้เขาแขวนนานนะ
ไม่ค่ะ มันจะอ่ามันจะทนด้วยโบทิพย์เนี่ยค่ะใส่ปุ๋ยบัวทิพย์จะแขวนอยู่
ค่ะ
ค่ะ
กับต้นได้นาน
อ่า อ่าอ่า
ทน
ไม่หล่น
อ่า
ไม่หล่นไม่ร่วง
ไม่สุกง่ายๆ
อ่า
เหมือนลำไยนะเหมือนลำไย
อ่าแล้วที่ค่ะ แล้วทีนี้อ่าใครก็อยากจะอยู่หลังๆเพราะว่ามันได้ราคา
อ่า
ใครเก็บก่อนก็ถูก
เออ
อ๋อเคล็ดลับดิฉันฟังตั้งนาน
อ่า ค่ะ
ใช
<laughs> นะคะ
่
ค่ะ
มะม่วงถ้าเกิดอยู่ติดต้นนานคุณได้ราคาแต่ถ้าเก็บพร้อมชาวบ้านตก
ใช่ผลผลิตมัน
ราคาตก
อืมอืมนี่คือ
เยอะไง
เนี่ยข้อดี
จุดสำคัญ
แล้วที่สำคัญอีกตัวคือหนอน
ใช่
อืม
ไม่เจาะกิ่ง
อืม
โรคหนอนเจาะกิ่ง
อ่า
เพี้ย ที่มาเพี้ยหอยเพี้ยไฟอะไรเนี้ยหาย
อุ้ยอันตรายนะ
เพี้ยแป้งไม่มี
อ่าอันตรายนะพวกนี้
ค่ะ
ใช่
อ่านี่คือผลพลอยได้
มัน ค่ะเป็นผลว่าได้จากปุ๋ยบัวทิพย์
แต่จริงๆใช่
ไม่ใช่ว่าแอบฉีดสารเคมีอย่างอื่นให้มันตายนะ
ไม่ไม่ไม่
อ่ามันก็ช่วยกันแต่ถ้าคือไม่เราฉีดกันไว้แล้วมันก็ไม่มายุ่ง
ไม่มี
อ๋อค่ะก็มีผสมลงบ้างนะไม่ใช่ว่าใช้ตัวเดียวบางคนบอกว่า
แล้วค่ะ ค่ะค่ะ ไม่
รอแต่ปุ๋ยบัวที่
ค่ะ
ปุ๋ยมันไม่ได้ไปฆ่า
ก็ช่วย
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่
มันไล่แต่ไล่
อ่าใช่ใช่
ไล่ทำให้พืชสมบูรณ์แข็งแรง
ระดับหนึ่ง อ
ระดับหนึ่งใช่ค่ะ
พอแข็งแรงมันก็ไม่อยากมายุ่งละ
ืมค่ะ อืม
กินก็ไม่อร่อยแข็งก็แข็ง
จริงๆเจนชอบพวกนี้บรอกโคลี่เอยพวกมะเขือเทศแถวภาคเหนือมีเยอะ
ค่ะ อืม
พริกหยวกมีเคยมีประสบการณ์บ้างหรือเปล่า
อ๋อตรงนี้บนดอยไปแล้วมะเขือเทศนี่สุดยอดเลย
เป็นยังไงผลใหญ่ไหม
ผลใหญ่ก็โรคที่เขามีอยู่กับเอ่อมะอ่านี่นี่นี่ค่ะ
อ่ะเอาง่ายๆ มะเขือเทศเนี่ยคุณผู้ชมอ่าเนี่ยสีจะแบบน่ากิน
สี ลูกใหญ่ลูกใหญ่เสมอ
แล้วมันหนักแน่น
ค่ะเนื้อเนื้อแน่นเนื้อแน่นเนื้อ
ปกติมันจะกลวงนะ กลวง
ใช่ค่ะ
แน่น
นี่ดีไหม
ไม่ดีฮะ
ไม่ไม่ดีค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เนื้อหนา
ต้องเนื้อหนา
ก็คือหนาแล้วก็
แน่น
แน่น
หนักแล้วก็
ค่ะ
แน่น
แน่นนะถึงจะเป็นของดี
ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดกลวงๆนี่ไม่ใช่เลย
ไม่มันก็ไม่มีไม่มีน้ำหนัก
เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าชอบสังเกตไหมคะเด่นมานานแล้วแต่ว่าตรงนี้ยังเขียวอยู่
ไม่ดีแน่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็คือเหมือนกับว่าสดได้นานใช่ไหม
นี่คือสมบูรณ์ เขาเขาสมบูรณ์เขาก็ถึง
ใช่ อยู่ได้นาน
อ่ามีเขียว
อืม
แล้วก็เหนียว
คุณผู้ชมคะเขียวแล้วก็เหนียวนะคะนี่คือเอามาหลายวันแล้วนะกว่าจะเดินทางมาถึงหัวหินเนี่ย
อืม ค่ะ
<laughs> ใช่
<laughs> นี่คือของเขาสองคนนะแล้วก็ยังมีหอมแดงมีพริก
พริก
หอมแดงพริก
ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะพริกหยวก
อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวอาจจะอินเสิร์ตภาพไปเพราะว่ามันมีเยอะมากเลยในงานเรา
ค่ะ
ค่ะ
นะคะนี่คือสิ่งที่ได้จากปุ๋ยบัวทิพย์
อืม
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดทำบัวทิพย์อย่างเดียวแล้วไม่ทำอาชีพอื่นไหวไหม
ไหว
อืมเพราะ
เพราะว่าบัวทิพย์ก็จะสร้างรายได้ให้เราได้เป็นอย่างดี
อืม
ค่ะ
เวจากการแนะนำบอกต่อ
อืม
คนที่เราแนะนำเขาเขาก็มีรายได้ด้วยแล้วเราก็มีรายได้ด้วย
อืม อืม
ค่ะ
ตลอด
อ่ะเสริมนิดนึง
ค่ะ ได้ค่ะได้เพราะว่าบัวทิพย์คือเป็นคือสินค้าดีอยู่แล้วอะไปที่ไหนก็ได้อยู่ได้อยู่แล้วค่ะ
อืม อืม มันทำยากไหมล่ะ
มันฟ้องตัวเองอยู่แล้ว
มันทำยากไหมล่ะเพราะว่าเราทำงานประจำอยู่ดีๆวันดีคืนดีมันต้องใช้กับไอ้พวกเนี้ย
ไม่ไม่ยากค่ะ
อ่า
คือเคยเนี่ยเอาไปให้ให้กระสอบเดียวเนี่ย
ค่ะ อ่า
พอเขาใช้ดีเนี่ยเขามาถามหาเราอีกเราไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องเดินไปหาเสียเวลา
เราไม่ต้องไปใช่ เสียเวลาเดี๋ยวเขามาถามเอง <laughs> ค่ะ
อื ม ความสำเร็จทั้งสองท่านได้ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างไหม
ไปเกาหลี
เหรอ
ค่ะ
ฮ่องกง
โอ้โห
<laughs>
ไม่ชวนเลย ได้อยู่อาชีพเดิมได้ไปไหม
<laughs> ปีหน้าได้ไปแน่ด้วยกัน
พี่นะ
<laughs> ปีหน้า
ขอบคุณค่
อันนั้น
ค่ะ
ะ
อาชีพเดิมคงไม่ได้ไป
อ่านะ
<laughs> ใช
ก็ยัง่ไงก็ใส่แว่นทำหมวกหาบัญชีอยู่นั่นแหละ
ใช่
แต่นี่คือโลกทัศน์ใหม่
ค่ะใช่
ค่ะไปกี่ประเทศคะ
หลายไปเกาหลี
นับไม่ถูก
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะ <laughs> ก็ไปบัวทิพย์ก็ถามถามประเทศนี้ถามแค่นี้เหรอคะทำไมคะยังมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะนี่คือความสำเร็จจากบัวทิพย์ค่ะที่ทั้งสองท่านนะคะได้ก็เรียกว่าได้เผยโฉมความเป็นบัวทิพย์บัวทิพย์อย่างสมบูรณ์แบบค่ะโดยเฉพาะทั้งผักผลไม้นะคะที่ได้รสชาติแล้วก็ได้ความเข้มข้นได้ความหวานอายุยืนยาวนานค่ะต้องขอบคุณทั้งสองท่านค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราขอบคุณค่ะ
ไป ค่ะ
ช่วงหน้านะคะกลับมาพบกับผู้นำอีกสามท่านด้วยกันค่ะ
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
มาบอกทำไมเราไม่สนใจหรอก
เฮ้ย เห็นแก่ตัวชัดๆไม่รักบ้านเมืองเหรอ
พวกคุณรักชาติก็รักไปสิ แต่พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไง ได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้าง แค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้ว จริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า สิบ ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สาม
ค่ะช่วงที่สองของรายการรวยทั่วไทยค่ะวันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์นะคะ มีทั้งเห็ดมีทั้งกุ้งปลาแล้วก็รวมถึงนาข้าวค่ะอาจจะต่างจากคนอื่นนิดนึงที่เน้นผักผลไม้